สวัสดีค่ะ NETNICHA Channel นะคะ นุกเองค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงข่าไก่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่า ก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ประมาณครึ่งกล่องนะคะ เราไม่ต้องรอให้กะทิเดือดนะคะ เราก็ใส่ข่า ตะไคร้ ก็ใบมะกรูดค่ะ จากนั้นเราก็เอาไก่ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะต้มไก่แบบนี้ไปให้ไก่สุกนะคะ ค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ หอมใหญ่ลงไปค่ะ หอมใหญ่เริ่มสุกแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ มะเขือเทศก็คือเพิ่มสีสันนะคะ เกลือลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ ก็ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ชิมรสดูก่อน เติมน้ำเปล่าลงไปอีกหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเค็มไปเราก็ ใส่น้ำเปล่าเพิ่มได้นะคะ เราก็ปรุงจนกว่าเราจะพอใจนะคะในรสชาติ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ค่ะ น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะขามเปียก เกลือ แค่นี้เอง คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปด้วยได้นะคะ มันก็จะอร่อยขึ้น อันนี้เราชอบแบบมีรสเผ็ด เราใส่พริกลงไปด้วยค่ะ เป็นต้มข่าไก่แบบสไปซี่ จะมีรสเผ็ดด้วย ข่าไก่ ฮอตแอนด์สไปซี่ นะคะ เรียอร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากแบบเวอร์ เนี่ยค่ะ อันนี้กะทิที่เราเหลือไว้ครึ่งกล่องเราเอามาราดตอนนี้เลยนะคะ น้ำข่าไก่ของเราก็จะสวยงาม ขาวนวลสวยงาม นี่ ใบมะกรูดฉีกใส่ตอนท้ายให้เพิ่มความหอมของข่าไก่ของเรา ผักชีฝรั่ง พริกสดยังไม่พอเราก็จะใส่พริกทอดลงไปอีกนะคะ <laughs> นี่ ช่างน่ากิน นี่ค่ะ แกงข่าไก่ ฮอตแอนด์สไปซี่ นี่ค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย สูตรนี้ทำไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่วัตถุดิบตามที่เรามีนะคะ ต้มข่าไก่ แกงข่าไก่ ฮอตแอนด์สไปซี่ ของเรานะคะ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องนุกด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย